พลิกชะตาคุณหนูสกุลอวี้ บทที่ 12 อวี้เซิ่งหัวเราะหยัน เขายกมือส่งสัญญาณให้บ่าวรับใช้ ไม่นานบ่าวรับใช้สี่คนก็เดินเรียงแถวเข้ามา ในมือทุกคนมีถาดคนละใบ ทั้งหมดเดินไปยืนอยู่เบื้องหน้าครอบครัวแซ่เซิน มีเพียงเซินหงจิ้งคนเดียวที่เห็นของบนถาดแล้วหน้าถอดสี ของพวกนี้คืออะไร นายท่านเซินไม่เข้าใจ ของในถาดมีปิ่นหยก กำไลหยก ผ้าเช็ดหน้าและกล่องไม้ยาวใบหนึ่ง วี่เซิ่งยกถ้วยน้ำชาที่สาวใช้จัดเตรียมให้ใหม่ขึ้นจิบ ท่าทีผ่อนคลาย ท่านทั้งสองดูของสี่อย่างตรงหน้า แล้วช่วยบอกข้าทีว่าของชิ้นไหนมีค่าบ้าง เซินฮูหยินไม่รู้เบื้องลึกเบื้องหลังของทั้งสี่ชิ้น นางหยิบของแต่ละชิ้นขึ้นพิจารณาอย่างละเอียดก่อนจะตอบตามจริง กำไลหยกกับปิ่นหยกดูเผินๆเหมือนเป็นของดี แต่มีค่าสู้ผ้าเช็ดหน้าที่ทำจากไหมกับธูปหอมในกล่องไม่ได้เลย วี่เซิ่งยิ้มรับคำตอบ ถ้าเช่นนั้นพวกท่านทั้งสองคงต้องถามเซินหงจิ้งนะว่าเหตุใดจึงส่งของมีค่าให้บุตรสาวของน้องชายข้า แต่ส่งเครื่องหยกธรรมดาให้เจียวเอ๋อของข้า สำหรับนายท่านวี่ การจะเอาของขวัญเหล่านี้มาจากวี่เหยาเป็นเรื่องง่ายเสียยิ่งกว่าง่าย เซินฮูหยินหันมองบุตรชายอย่างไม่เข้าใจ หงจิ้ง นี่มันหมายความว่าอย่างไร เซินหงจิ้งไม่กล้าพูดอะไรแม้สักครึ่งคำ เขาเอาแต่ก้มหน้าไม่กล้าสู้สายตาพ่อแม่เพราะหวาดกลัว ท่าทางเช่นนี้ก็ทำให้ทั้งสองสามีภรรยาแซ่เซินเข้าใจทุกอย่างกระจ่างชัด ข้าอ้างเหตุผลว่าเด็กสองคนนิสัยเข้ากันไม่ได้ เพราะยังเห็นแก่ไมตรีระหว่างสองครอบครัวจึงไว้หน้าพวกท่าน แต่ถ้าคนตระกูลเซินยังไม่รู้จักหุบปาก อุ้ยเซิงกวาดตามองสามพ่อแม่ลูกช้าๆ แววตาอำมหิตไม่ปิดบัง ข้าอุ้ยเซิงก็ยินดีลากพวกท่านลงนรกด้วยตนเอง ถึงขั้นนี้สามีภรรยาตระกูลเซินก็ไม่อาจพูดอะไรได้อีก พวกเขายังต้องพึ่งบารมีและการสนับสนุนจากตระกูลอี้ เรื่องแต่งงานจบได้ แต่สายสัมพันธ์จะขาดไม่ได้ เมื่อเป็นเช่นนี้ พวกเขาก็ไม่มีหน้าอยู่ห้วยโจวต่อ ต้องรีบเดินทางกลับจินโจวอย่างไม่กล้ารอช้า เซินหงจิ้งเก็บสัมภาระกลับบ้านด้วยความอับอายและเจ็บใจ ตอนออกมาจากเรือนพักก็เห็นเพ่ยเจียงยืนเฝ้าเวรที่หน้าเรือนซื่ออยู่ ความโกรธแค้นกลับมาพุ่งพล่านแน่นอกอีกครั้ง ชายหนุ่มเชื่อว่าที่ตนตกน้ำครั้งก่อนเป็นฝีมือเพ่ยเจียงแน่ แต่เพราะไม่มีหลักฐานจึงทำอะไรอีกฝ่ายไม่ได้ วันนี้เขาจะกลับจินโจวแล้ว อย่างไรก็ต้องเอาคืนสักครั้ง ข้าไม่มีวันปล่อยให้เจ้ามีความสุขหรอก
เซินหงจิ้งมองรอบด้าน เห็นว่าไม่มีใครอื่น ก็เดินวางมาดตรงไปหาเพ่ยเจียง มองผู้คุ้มกันหนุ่มบนลงล่าง ด้วยสายตาดูแคลนเหยียดหยาม
เจ้าอย่าหวังว่าการที่อี้เจียวยกเลิกการแต่งงานกับข้าจะทำให้เจ้ามีโอกาสเป็นเขยบ้านนี้ คนชั้นต่ำต่ำต้อยอย่างเจ้าไม่คู่ควรกับอี้เจียวหรอก เลิกฝันเสียเถอะ
เพ่ยเจียงยืนนิ่ง ไม่แม้แต่จะชายตามองบุรุษตรงหน้าเลย ทว่าเซินหงจิ้งก็ไม่สนใจ เขายังเย้ยหยันต่อ
เจ้าไม่คู่ควร สุดท้ายเจ้าจะทำได้แค่มองอี้เจียวแต่งงานไปกับชายอื่น
พูดจบก็หัวเราะเสียงดังสะใจ แล้วหันหลังเดินจากไป เพ่ยเจียงมองตาม ดวงตาคมกล้าเปล่งประกายวาววับ รอจนเซินหงจิ้งเดินเลียบริมสระ เพ่ยเจียงก็ดีดผลเหอเถาเข้าที่น่องอีกฝ่ายอย่างแรง ทำเอาชายหนุ่มเสียหลัก เซหน้าทิ่มตกสระเสียงดัง บ่าวรับใช้ได้ยินเสียง ก็วิ่งกรูกันเข้ามาช่วยดึงเซินหงจิ้งขึ้นจากสระ อันที่จริงสระนี้น้ำไม่ลึก แต่เซินหงจิ้งไม่ยอมดูให้ดี เอาแต่ตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ เหมือนคนจะจมน้ำ ทำเอาบ่าวที่วิ่งมาช่วยต้องกั้นหัวเราะกันตัวสั่น ตะโกนจนเจ็บคอ กว่าจะรู้ว่าน้ำสูงแค่หัวเข่าเท่านั้น แล้วเซินหงจิ้งก็ต้องอับอายเป็นครั้งที่สอง หลังขึ้นมายืนบนฝั่งได้ เซินหงจิ้งก็ถลึงตามองเพ่ยเจียงด้วยความเจ็บแค้น ครั้นจะพุ่งเข้าไปเอาเรื่อง ก็เห็นวี่เจียวก้าวออกมายืนขวางอยู่เบื้องหน้าผู้คุ้มกันหนุ่ม เห็นวี่เจียวก็เหมือนเห็นวี่เซิ่งยืนอยู่ตรงนี้ ความเจ็บแค้นอับอายพลันสลายสิ้น คำด่าเผ็ดร้อนถูกกลืนลงท้องทันที สุดท้ายเซินหงจิ้งจำต้องกัดฟันเชิดหน้า เดินจากไปในสภาพเปียกปอนดูไม่ได้ มองจนเซินหงจิ้งเดินลับสายตาไปแล้ว วี่เจียวก็บอกเพ่ยเจียงให้ตามนางเข้าเรือน เมื่ออยู่ในเรือนที่ปิดประตูมิดชิด วี่เจียวก็ไม่อดกั้นอีก นางหัวเราะเสียงดังอย่างสะใจ
สภาพพี่หงจิ้งช่างตลกเสียจริง
หญิงสาวหันถามเพ่ยเจียงเสียงสั่น เพราะยังขำไม่หาย
ครั้งนี้ฝีมือเจ้าอีกแล้วใช่หรือไม่
เพ่ยเจียงพยักหน้ายอมรับ
ฝีมือข้าเองขอรับ
ทำดีมาก วี่เจียวยิ้มกว้างชื่นชม ว่าแต่เจ้าทำอย่างไร เขาถึงหัวทิ่มตกน้ำลงไปแบบนั้น เพ่ยเจียงล้วงหยิบผลเหอเถาที่ยังไม่แกะเปลือกออกมา วี่เจียวตาโตมองผลเหอเถาในฝ่ามือเขา
เจ้าพกเหอเถาติดตัวไว้ตลอดเลยหรือ นี่เป็นรางวัลที่คุณหนูเคยให้ข้าใช้เป็นอาวุธลับและกินรองท้องได้ด้วย
พูดพลางบีบเบาๆ เปลือกลูกเหอเถาก็แตกออก เขายื่นมาตรงหน้า
คุณหนูจะกินหรือไม่ขอรับ
วี่เจียวอึ้งไป เวลานางแกะเองต้องออกแรงบีบจนมือแดง แต่เขาแค่บีบเบาๆ เปลือกก็แตกอย่างง่ายดาย หญิงสาวมองแล้วส่ายหน้า ข้าเบื่อแล้ว ระยะนี้มีผลเหอเถาที่แกะเปลือกแล้วจัดใส่จานวางไว้บนโต๊ะทุกวัน ต่อให้ชอบอย่างไรก็ต้องมีเบื่อกันบ้าง
ถ้าเช่นนั้น ต่อไปข้าจะไม่แกะแล้ว วันไหนคุณหนูอยากกินข้าจะแกะให้ใหม่
วี่เจียวพยักหน้าพอใจ แต่จู่ๆก็หันขวับสีหน้าตื่นตะลึง เหอเถาที่แกะเปลือกแล้ววางอยู่บนโต๊ะทุกวัน เป็นเจ้าแกะให้หรือ เพ่ยเจียงพยักหน้า
ข้าเห็นคุณหนูชอบกิน
วี่เจียวกระพริบตาปริบๆอ้าปากค้าง เพ่ยเจียงช่างดีกับนางเหลือเกิน แต่หญิงสาวคิดว่าที่เขาทำดีด้วย ก็คงเพราะอยากตอบแทนที่นางปฏิบัติกับเขาอย่างดีกระมัง วี่เจียวจึงไม่ติดใจเรื่องนี้ เอาล่ะ ข้าจะตรวจตัวอักษรของเจ้าสักหน่อย จะได้รู้ว่าตอนนี้การเขียนของเจ้าเป็นอย่างไรบ้างแล้ว เป็นครั้งแรกที่วี่เจียวได้เป็นอาจารย์สอนผู้อื่น ซ้ำเพ่ยเจียงก็เป็นลูกศิษย์ที่ตั้งใจเรียนมาก วี่เจียวจึงติดใจกับการได้สอนเขา ทุกวันนางจะเรียกเพ่ยเจียงมายังห้องหนังสือ แต่ละวันใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วยาม วี่เจียวไม่คาดหวังว่าเพ่ยเจียงจะล้ำเลิศด้านบุญได้ในเวลาไม่กี่วัน นางหวังแค่ให้เขาอ่านออกเขียนได้ ไม่อยากให้ถึงวันที่เขากลายเป็นอ๋อง แล้วต้องถูกลูกน้องหัวเราะเยาะลับหลัง แต่สวรรค์ไม่เห็นบอกนางเลยว่า แท้จริงแล้วเขาปราดเปรื่องยิ่งนัก
ข้านึกว่าเจ้าต้องใช้เวลา10 วันถึงครึ่งเดือน กว่าจะเขียนอักษรครบ1,000ตัว แต่เจ้าใช้เวลาแค่วันเดียวก็เขียนออกมาทั้งหมดนี่หรือ
วี่เจียวมองตัวอักษร1,000ตัวด้วยสีหน้ายากจะเชื่อ ตั้งแต่รับเพ่ยเจียงเป็นลูกศิษย์นางก็รู้เพิ่มหนึ่งเรื่องว่าเขามีความจำเป็นเลิศ นางเขียนให้ดูเป็นตัวอย่างครั้งเดียว เขาก็สามารถเขียนตามได้ทันที ทั้งลำดับขีดและจำนวนขีดไม่ผิดพลาดสักตัว ลูกศิษย์เก่งทำให้อาจารย์อย่างวี่เจียวภูมิใจไม่น้อย เพ่ยเจียงเห็นสีหน้าภูมิใจของเจ้านายก็ยิ้มพอใจเช่นกัน
คุณหนูยังต้องการให้ข้าเรียนอะไรอีกขอรับ
วี่เจียวลูบกระดาษที่มีตัวอักษร1,000ตัวเรียงเป็นระเบียบสวยงามอย่างภูมิใจ รู้สึกตัวพองใหญ่ นางหัวเราะเสียงใสแล้วบอก วันนี้หยุดเรียน1 วัน หลายวันที่ผ่านมาเจ้าตั้งใจเรียนอย่างดี และวันนี้ข้าก็อารมณ์ดีมาก ดังนั้นวันนี้พวกเราจะออกไปเดินเที่ยวข้างนอกด้วยกัน วี่เซิ่งเป็นคหบดีที่มีเมตตา แต่ใช่ว่าจะไม่มีศัตรู ในฐานะพ่อค้าใหญ่ วี่เซิ่งถือว่ารอบจัดไม่น้อย จึงเลี่ยงยากที่จะไม่ผิดใจกับผู้อื่น ยังมีภัยร้ายจากพวกโจรเรียกค่าไถ่อีกทาง ปัญหาเหล่านี้ทำให้เขากังวลใจว่าจะส่งผลให้บุตรสาวได้รับอันตราย วี่เซิ่งจึงจ้างผู้คุ้มกันมืออาชีพในราคาแพงลิบให้มาคอยคุ้มครองบุตรสาว โดยทุกครั้งที่นางออกมานอกบ้านจะต้องมีผู้คุ้มกันตามไปด้วยหนึ่งคน วันนี้วี่เจียวออกจากบ้านโดยมีผู้ติดตามคือซังซัง ฟู่ฉวน และเพ่ยเจียง ด้วยฝีมือและความทุ่มเทของเพ่ยเจียง รับประกันได้ว่านางจะปลอดภัยไร้รอยขีดข่วนแน่ หญิงสาวจึงไม่ได้ให้ผู้คุ้มกันเซินกับผู้คุ้มกันฉินติดตามมาด้วย จุดประสงค์ที่ออกจากบ้านมาวันนี้ นอกจากมาเดินเที่ยวเล่นแล้ว วี่เจียวยังต้องการมาเลือกซื้อของขวัญให้ม่อจื้อเอียน เพราะอีกไม่กี่วันบ้านตระกูลม่อจะจัดงานเลี้ยงให้ลูกชาย นางต้องไปร่วมงานกับท่านพ่อ ถึงท่านพ่อจะเตรียมของขวัญแล้ว แต่หญิงสาวก็ยังอยากมีของขวัญที่ตนเลือกเองไปมอบให้พี่ชายสหายรัก วี่เจียวสนิทกับม่อชิงถิงมาก จนสามารถเข้าออกประตูบ้านตระกูลม่อได้ตามใจ โดยไม่ต้องแจ้งล่วงหน้า ทั้งยังสนิทกับม่อจื้อเอียน กล่าวได้ว่าวี่เจียวสนิทกับพี่น้องตระกูลม่อยิ่งกว่าลูกสองคนของท่านอารองเสียอีก การยกเลิกงานแต่งไม่ได้ทำให้วี่เจียวซึมเศร้าหม่นหมองแต่อย่างใด กลับทำให้นางยิ่งเริงร่ามีความสุข โดยเฉพาะเวลานึกถึงภาพเซินหงจิ้งหัวทิ่มตกน้ำ ยิ่งทำให้นางอารมณ์ดี วี่เจียวและซังซังเข้าไปเลือกซื้อพู่กันในร้านซื่อเป่าเสียน ส่วนเพ่ยเจียงกับฟู่ฉวนยืนรออยู่ด้านนอก สายตาเพ่ยเจียงจับจ้องอยู่ที่นายสาวตลอดเวลา ยืนรอเฉยๆไม่พูดไม่จา ทำให้ฟู่ฉวนรู้สึกอึดอัด ทนไม่ไหวก็ชวนเพ่ยเจียงคุย
ก่อนหน้านี้คุณหนูไม่สนใจการวาดเขียน เหตุใดวันนี้จึงมาร้านซื่อเป่าเสวียนเพื่อซื้อพู่กันได้
เพ่ยเจียนยังคงยืนนิ่งเงียบ ฟู่ฉวนก็ไม่ถือสา เพราะชินชาเสียแล้ว เวลาทั้งสองอยู่ด้วยกัน เขาก็มักจะพูดอยู่คนเดียวเสมอ ต่อให้พูดคนเดียวก็ยังดีกว่าอยู่กันเงียบ
ๆ หรือจะซื้อให้ใครกันนะ
ฟู่ฉวนยังคงสงสัย ดวงตาคมวูบไหว
ซื้อให้ใคร
ฟู่ฉวนสะดุ้งหน้าตาตื่น นึกไม่ถึงว่าวันนี้อีกฝ่ายจะยอมคุยด้วย
ข้าคิดว่าคุณหนูคงจะซื้อเป็นของขวัญให้คุณชายม่อ อีกไม่กี่วันบ้านตระกูลม่อจะจัดงานเลี้ยงฉลองให้คุณชายในโอกาสที่สอบคัดเลือกขุนนางได้เป็นอันดับหนึ่งของเมืองห้วยโจว พู่กันชั้นดีถือว่าเป็นของขวัญที่เหมาะสมยิ่ง
เพ่ยเจียงขมวดคิ้ว
คุณชายม่อ คนที่มาหาคุณหนูเมื่อวันก่อนงั้นหรือ
พอมีคนคุยด้วย ฟู่ฉวนก็ยิ้มชอบใจที่ได้โอกาสพูดมากเสียที
ย่อมต้องเป็นคุณชายม่อ จะเป็นคนอื่นได้อย่างไร คุณชายม่อเป็นผู้มีสติปัญญาสูงส่ง คนทั้งห้วยโจวไม่มีใครไม่รู้ ไม่ต้องนำไปเปรียบกับคุณชายเซิน เพราะเทียบกันไม่ได้เลย อายุ 12 คุณชายม่อก็สอบผ่านการคัดเลือกระดับเมือง เพียงแต่ฮ่องเต้องค์กรจิตใจอำมหิต สั่งยกเลิกการสอบในระดับที่สูงขึ้น คุณชายม่อจึงไม่ได้สอบต่อ หลังฮ่องเต้องค์ใหม่ขึ้นครองราชย์ก็มีคำสั่งให้จัดการสอบขึ้นใหม่ คุณชายม่อก็สอบผ่านอย่างง่ายดาย บางคนสอบเป็น10 ครั้งก็ยังไม่เฉียดใกล้ความสำเร็จ แต่คุณชายม่อสอบครั้งเดียวก็ผ่านเลย ทั้งยังทำคะแนนเป็นที่หนึ่งอีกด้วย ช่างล้ำเลิศเกินคนเสียจริง
ฟู่ฉวนยิ่งพูดยิ่งติดลม จนไม่สังเกตว่าเพ่ยเจียงขมวดคิ้วแน่นดวงตาขุ่นขวาง
พูดไปแล้ว คุณหนูของพวกเราก็นับว่าเหมาะสมกับคุณชายม่อมากทีเดียว ตอนนี้คุณหนูยกเลิกการแต่งงานกับคุณชายเซินไปแล้ว นายท่านย่อมต้องหาคนที่ดีกว่า มาเป็นคู่ครองให้คุณหนู คุณชายม่อนับเป็นตัวเลือกที่ดี
ฟู่ฉวนพยักหน้าท่าทางขึงขัง
อีกอย่างสองตระกูลก็รู้จักกันมายาวนาน ตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษไม่ต้องสืบประวัติให้ยุ่งยาก
ประโยคนี้ทำให้เพ่ยเจียงกำหมัดแน่น คำพูดของเซินหงจิ้งดังก้องในหัว
คนชั้นต่ำ ต่ำต้อยอย่างเจ้า ไม่คู่ควรกับอี้เจียวหรอก เจ้าไม่คู่ควร สุดท้ายคงทำได้แค่มองอี้เจียว แต่งงานไปกับชายอื่น ฮ่าฮ่าฮ่า
ตั้งแต่มีความทรงจำ เพ่ยเจียงไม่เคยรู้สึกอับอายในฐานะต่ำต้อยของตน แต่เวลานี้เขากลับรู้สึกเหมือนตนเองอยู่คนละโลกกับอี้เจียว ไม่มีวันอยู่ร่วมกันได้ เลือกซื้อพู่กันเสร็จ อี้เจียวก็เดินออกมาพร้อมซังซัง พวกเราไปหาของกินอร่อยที่ร้านเฉียนเซียงกันเถอะ อิ่มแล้วค่อยกลับบ้าน ระหว่างเดินไปร้านอาหาร อี้เจียวรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ นางหันมองเพ่ยเจียงแล้วถาม ผู้คุ้มกันเพ่ยเป็นอะไร ไม่สบายตรงไหนหรือเปล่า ทำไมสีหน้าเจ้าดูซีดเซียวนัก ซังซังกับฟู่ฉวนหันขวับ คุณหนูเอาตาข้างไหนมองว่าผู้คุ้มกันเพ่ยป่วยจนหน้าซีด เห็นอยู่ชัดๆว่าสีหน้าเขาพร้อมจะฆ่าคนได้แล้ว ฟู่ฉวนมองท่าทางเพ่ยเจียง แล้วก็ฉุกคิดได้ว่าเมื่อครู่เขาอาจพูดอะไรผิดหูไปก็ได้ อีกฝ่ายจึงมีท่าทีไม่พอใจ คิดถึงตรงนี้ ฟู่ฉวนก็รีบก้าวหลบไปยืนด้านหลังคุณหนูเพื่อความปลอดภัยของชีวิต เพ่ยเจียงหลุบสายตาลง
ข้าไม่เป็นอะไรขอรับ
ไม่เป็นอะไรจริงหรือ วี่เจียวยังค้างคาใจ
ไม่เป็น
วี่เจียวไหวไหล่ในเมื่อเขาบอกว่าไม่เป็นอะไรก็ตามนั้น ตอนนี้ในใจนางคิดถึงแต่อาหารเลิศรสจนไม่สนใจเรื่องอื่นแล้ว ภัตตาคารเฉียนเซียง วี่เจียวนับเป็นลูกค้าชั้นดีของภัตตาคาร เพียงนางเดินเข้ามาด้านใน เสี่ยวเอ้อก็วิ่งออกมาต้อนรับอย่างกระตือรือร้น พาพวกนางขึ้นห้องรับรองชั้นบน ระหว่างเดินอยู่บนระเบียง ก็เห็นม่อจื้อเอียนกับเหล่าสหายกำลังเดินออกมาจากห้องรับรองอีกห้อง ม่อจื้อเอียนเห็นวี่เจียวจึงส่งยิ้มอ่อนโยนมาให้ วี่เจียวมีนิสัยชอบของสวยงาม ชอบมองคนหน้าตาดีที่มีบุคลิกงามสง่า ซึ่งม่อจื้อเอียนมีครบทุกอย่างที่นางชอบ พอชายหนุ่มส่งยิ้มอบอุ่น ดวงตาวี่เจียวก็เปล่งประกายวิบวับ ส่งยิ้มหวานตอบกลับ พี่จื้อเอียน วี่เจียวเป็นโฉมสครานงามล้ำแห่งเมืองห้วยโจว เวลานางยิ้มทั้งปากและตายิ่งงดงามจนคนมองหลงไหล สหายของม่อจื้อเอียนต่างก็มองหญิงสาวแสนสวยอย่างไม่อาจละสายตา ม่อจื้อเอียนเห็นสีหน้าแววตาของบรรดาสหายก็ส่ายหน้าอย่างระอา กล่าวเสียงกลั้วหัวเราะ
นางเป็นบุตรสาวสหายสนิทท่านพ่อของข้า พวกเจ้ายืนรอตรงนี้ก่อน ข้าขอเข้าไปทักทายนางสักครู่
พูดจบก็เดินไปหาหญิงสาว
วันนี้ข้ามาสังสรรค์กับสหาย นึกไม่ถึงว่าจะบังเอิญได้เจอเจ้าที่นี่ด้วย
นั่นสิ ข้าก็ไม่นึกว่าจะบังเอิญได้มาเจอพี่ที่นี่เหมือนกัน พอดีเลย ในเมื่อเจอกันแล้ว ข้าก็ขอมอบของขวัญให้พี่จื้อเอียนล่วงหน้าเลยแล้วกัน ซังซังรีบส่งกล่องไม้ยาวใบหนึ่งให้วี่เจียวอย่างรู้งาน นี่เป็นของขวัญในโอกาสที่พี่จื้อเอียนสอบได้อันดับหนึ่ง ข้าตั้งใจไปร้านซื่อเป่าเสวียนเพื่อหาซื้อพู่กันเจียนห้าวให้ ขออวยพรให้การสอบใหญ่ครั้งสุดท้าย พี่จื้อเอียนสอบได้อันดับหนึ่งอีกครั้ง วี่เจียวอวยพรด้วยรอยยิ้มเต็มหน้า ม่อจื้อเอียนยิ้มรับกล่องใส่พู่กัน
ขอบคุณในน้ำใจและคำอวยพรของเจ้า ข้าก็หวังให้ตนเองสอบผ่านเช่นกัน
วี่เจียวมองบรรดาสหายของชายหนุ่ม ถ้าเช่นนั้นข้าไม่รบกวนพี่จื้อเอียนแล้ว อย่าให้สหายพี่ต้องรอนานเลย
เช่นนั้นข้าขอตัว
ขณะที่ม่อจื้อเอียนหันหลังกลับ ก็เห็นเพ่ยเจียงยืนอยู่ห่างวี่เจียวเพียงครึ่งก้าว วูบหนึ่งในใจเขาคิดจะทักทายอีกฝ่าย แต่พอมองสีหน้าขึงตึงและแววตาขุ่นขวางก็งุนงง สุดท้ายจึงเลือกเดินจากไปโดยไม่พูดอะไร พอหันหลังกลับไปหาสหาย ทุกคนต่างแย่งกันถามจนฟังแทบไม่รู้เรื่อง
จื้อเอียนสหายรัก หญิงสาวผู้นั้นเป็นลูกหลานตระกูลใดหรือ
ม่อจื้อเอียนหัวเราะแต่ไม่ตอบ ในใจยังคิดถึงสายตาเพ่ยเจียงเมื่อครู่ ไม่รู้เพราะเหตุใดสายตาของผู้คุ้มกันเพ่ยจึงทำให้เขานึกถึงแววตาของสุนัขป่าที่ใช้มองผู้บุกรุกผู้เข้าไปขโมยอาหารในรังของมัน
จื้อเอียนสหายรัก เจ้าอย่าเอาแต่หัวเราะสิ พวกเจ้าอย่าคิดเหลวไหลไป นางมีคู่มั่นแล้ว
วี่เจียวมองตามร่างของม่อจื้อเอียนที่เดินจากไปแล้วก็ถอนหายใจน้ำเสียงเพ้อฝัน เฮ้อ ไม่น่าเชื่อว่าโลกนี้จะมีผู้ชายที่รูปงามและอบอุ่นเช่นพี่จื้อเอียนอยู่จริงๆ เพ่ยเจียงกำหมัดแน่น ดวงตาคมกล้าเป็นประกายแวววับดุดันยิ่งนัก วี่เจียวรู้สึกว่าเพ่ยเจียงแปลกไปตั้งแต่กลับจากเดินเที่ยววันนั้น วี่เจียวรู้สึกได้ชัดเจนว่าเพ่ยเจียงมีท่าทีเปลี่ยนไปจากเดิม ปกติเขาเงียบขรึมพูดน้อย แต่ตอนนี้ยิ่งเงียบกว่าเดิมจนกลายเป็นไม่พูด ตอนสอนหนังสือเขาก็ฟังอย่างเดียว แต่ไม่พูดไม่ถาม หน้าตาขึงตึง คิดทบทวนไปมา วี่เจียวก็เชื่อว่าเขาต้องมีเรื่องไม่พอใจ เขาไม่พอใจเรื่องอะไร หรือเขาเห็นนางซื้อพู่กันเป็นของขวัญให้พี่จื้อเอียน แต่ไม่ซื้อเป็นของรางวัลให้เขา ทั้งที่เขาสามารถเขียนตัวอักษรจากความทรงจำออกมาได้ถึง 1,000 ตัว แต่นิสัยขี้งอนแบบนี้ไม่ใช่นิสัยของเด็กน้อยหรอกหรือ เห็นคนอื่นได้ลูกกวาด ตัวเองไม่ได้ก็งอน เพ่ยเจียงไม่ใช่เด็กแล้ว อย่างต่ำก็ต้องถึง20 จะมีอารมณ์ขี้น้อยใจแบบเด็กได้อย่างไร ผู้คุ้มกันเพ่ย เจ้ามีเรื่องอะไรไม่พอใจหรือ วี่เจียวตัดสินใจถามตรงไปตรงมา
ไม่มี
เพ่ยเจียงก้มหน้าตอบ น้ำเสียงเคร่งขรึม เจ้าไม่พอใจเรื่องใดก็พูดออกมาเถอะ ข้าจะให้พ่อบ้านจัดการให้เจ้าเอง วี่เจียวยังตื้อถามต่อ
ไม่มีขอรับ
เพ่ยเจียงยืนยันเสียงห้วน วี่เจียวมองท่าทีเย็นชาของเขาก็เริ่มโมโห ตั้งแต่เกิดนางเคยชินกับการถูกรุมล้อมเอาใจ ไม่ใช่เอาใจผู้อื่น สงสัยช่วงนี้ตนคงทำดีกับเขามากไป เขาจึงเสียนิสัย กล้าทำท่าจองหองใส่นางเช่นนี้ ไม่อยากบอกก็ไม่ต้องบอก นางไม่เห็นอยากรู้ ถ้าเช่นนั้นข้าก็จะไม่ถามเจ้าอีก คืนพรุ่งนี้ข้าจะไปงานเลี้ยงบ้านตระกูลม่อ ข้าจะให้ผู้คุ้มกันเซินไปดูแล ส่วนเจ้า วี่เจียวปลายตามองอีกฝ่ายที่ยังก้มหน้านิ่ง นางก็เชิดหน้าเย่อหยิ่ง ไม่ต้องไป พูดจบก็หันไปบอกซังซัง พวกเราไปเลือกชุด เลือกเครื่องประดับกันเถอะ ข้าจะแต่งตัวให้สวยที่สุด เพื่อเป็นการให้เกียรติพี่จื้อเอียน คอยหลังนายบ่าวออกจากห้องหนังสือไป เพ่ยเจียงก็กำด้ามผูกกันแน่น วี่เจียวไม่สบอารมณ์อย่างหนัก นางออกจากห้องหนังสือด้วยอารมณ์ขุ่นมัว ตัดสินใจว่าจะเย็นชาใส่เพ่ยเจียงบ้าง ต้องทำให้เขารู้ว่านางเองก็ไม่พอใจ ตลอดเวลาที่สอนหนังสือให้เขาทุกวัน วี่เจียวจะอยู่กับเพ่ยเจียง แต่วันนี้กลับเป็นฟู่ฉวนมานั่งข้างๆแทน เพ่ยเจียงก้าวเข้ามา เห็นฟู่ฉวนก็ยืนจ้องนิ่ง ฟู่ฉวนถูกมองก็ขนลุกไปทั้งตัว รีบลุกขึ้นยืนอธิบายลนลาน
ค่ำนี้คุณหนูจะไปร่วมงานเลี้ยงที่บ้านตระกูลม่อ ซังซังก็ต้องตามไปด้วย ไม่มีใครกล้า เอ้ย ข้าหมายถึง ไม่มีใครว่าง ข้าจึงต้องมาคุม ไม่ใช่ ต้องมานั่งเป็นเพื่อนผู้คุ้มกันเพ่ย
เห็นคิ้วเพ่ยเจียงขมวดแน่น ฟู่ฉวนแทบไม่กล้าหายใจ นึกสงสัยว่าทำไมวันนี้อีกฝ่ายดูอารมณ์ไม่ดีเลย หรือไม่อยากเห็นหน้าเขา ไม่ถูกสิ ท่าทางแบบนี้เหมือนไม่พอใจ เพราะไม่ได้เห็นหน้าคนที่อยากเจอมากกว่า พอคิดถึงตรงนี้ ฟู่ฉวนก็ตาโตใจเต้นแรง คนที่ผู้คุ้มกันเพ่ยอยากเจอ ก็คือหญิงในดวงใจ คนที่เขาเฝ้าฝันถึง
ซังซัง วันนี้ไม่หัดเขียนแล้ว
ยังไม่ทันหายตื่นเต้นที่รู้ความลับของผู้คุ้มกันเพ่ย ฟู่ฉวนก็ต้องรีบเดินตามอีกฝ่ายที่หันหลังเดินออกจากห้องไปแล้ว
ไม่ได้นะ คุณหนูสั่งให้ข้าคอยดูท่านเอาไว้ เจ้ากล้าฟ้องหรือ
ฟู่ฉวนส่ายหน้าอย่างแรงทำให้เพ่ยเจียงพยักหน้าตอบ
ดี
รอจนเพ่ยเจียงเดินลับสายตาไปแล้ว ฟู่ฉวนจึงกล้าถอนหายใจบ่นพึมพำกับตัวเองว่า
ไม่น่าเชื่อว่าผู้คุ้มกันเพ่ยต่อหน้าเจ้านายทำเป็นซื่อ แต่ลับหลังแอบรังแกคน
คนแบบนี้ซื่อที่ไหนกัน ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ